สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ ตัวเจ้า Honda City นะครับ รถปี 2018 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว V นะครับผม เป็นตัว Minor Change นะครับ ตัวสุดท้ายของเครื่องยนต์ 1,500 นะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ตัวนี้ไมล์วิ่งอยู่แสนนะครับ ซึ่งสภาพนี่ผมบอกตรงเลย ไมล์ไม่น่าจะถึงแสนนะครับเดี๋ยวต้องกล้องถ่ายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้คือกระจังหน้าตัวนี้ตัว change ตัวสุดท้ายนะครับ change ตัวสุดท้ายถ่ายให้เห็นถ่ายกล้อง ถ่ายให้เห็น change นะครับ ให้ change อันนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้า change แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ถ่ายรอบคันเลยครับ ถ่ายรอบคันออกไปนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับผม คือตัวนี้ได้ยางนะครับ ได้ยางของ ตัวโตโยต้านะครับ ได้แม็กใหม่นะครับ ได้ช่วงล่างใหม่ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเซ็ตระบบมาตัวนี้นะครับเนี่ยเซ็ตระบบมาเป็นตัวสปรับได้สตัดปรับได้นะครับ ตัวนี้โอหมดหลายตังค์นะครับ เกือบเกือบแสนนะครับ ตัวนี้นี่ครับยางของโตโยต้านะครับ ผม ยางใหม่ๆนะครับคันนี้ ซึ่ง ทำไมเขาถึงเซ็ตตัวนี้มาคือ ช่วงล่างจะหนึบขึ้นนะครับ ผมหนึบขึ้นหนึบขึ้นหนึบขึ้น นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ผม เดี๋ยวโอเค ผมพาชมภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ ผม กุญแจรีโมทกุญแจรีโมทครบ2ดอกนะครับ2ดอก มี book service นะครับรถมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ เดี๋ยวพามาชมภายในกันนะครับคุณมาครับตามมาครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวพาชมภายในนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับ ระบบ push start นี่นะครับผม มีฟังก์ชันนะครับ มีฟังก์ชันวิทยุ แต่ตัวนี้ยังไม่มีกล้องหลังนะครับ ยังไม่มีกล้องหลังโอเคนะครับ ตัวนี้คือตัว V นะครับ ตัว V ไม่ใช่ตัว V พัดนะครับผม เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ ถือไว้ครับ นี่ครับผม นี่ครับ book service นะครับ book service ครบนะครับ book service นี่ มี book service นะครับ อยู่ครบนะครับ คู่มือการใช้งานวิทยุเนี่ย เห็นนะครับเนี่ยตัวนี้ครบนะครับ ตัวนี้ครบนะครับผมครบนะครับโอเค มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับรถคันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับผมที่จริงวิธีการใช้รถ ระบบ push start นะครับ เราต้องกดประมาณสัก3ครั้งนะครับ ถึงจะสตาร์ทถ้าตามวิธีการที่ใช้งานแท้จริงนะครับเนี่ยผมกดครั้งที่2นะครับครั้งที่3อย่าเบรกสตาร์ท นี่ครับผมเนี่ยเข็มไมล์นะครับ เข็มไมล์อยู่ที่ 106,700 กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับผม รถภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ตัวนี้ สะอาดสะอ้านดีมากครับรถสภาพสวยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ใหม่ถือว่าใหม่มากนะครับคันนี้นี่ครับผมให้ดู นี่นะครับผม มีแอร์มีระบบแอร์นะครับผมระบบแอร์ มีที่ชาร์จให้นะครับ มีที่ชาร์จให้มีปลั๊กให้นะครับผม นี่ครับผมโอเค ภายในสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ มี ฟังก์ชันวิทยุให้มี Eco Mode ให้นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีกระจกมองข้างนะครับ พับได้นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ปกตินะครับผมนี่นะครับ ให้ชมนะครับ scuff plate อ่ะโอเค เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันนะครับผม เดี๋ยว พาชมรอบคันนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ถ่ายให้เห็นมุมกว้างครับมุมกว้าง นี่นะครับนี่ แม็กนะครับแม็กตัวนี้ก็โช้คใหม่นะครับ เอามาครับกล้อง โช้คตัวนี้โช้คนะครับเห็นโช้คนะครับ โช้คตัวนี้ก็เป็นตัวสปรับสตัดได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด รถคันนี้เจ้าของเดียวนะครับ เจ้าของเดียวไม่เคยติดแก๊สไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ประกันประเภทหนึ่งเหลือถึงเดือนธันวานะครับคันนี้ครับผม ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เบอร์โทรก็ 0898428359 นะครับ รถคันนี้ ราคาขายไม่แรงนะครับ ผมบอกเลยไม่แรงนะครับคันนี้เดี๋ยวผมแจ้งราคาตอนท้ายนะครับ นี่ครับผมหากล้องเข้ามาครับ ให้ชมเลยครับ พวกแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบนะครับนี่ครับยางอะไหล่ใหม่ๆนะครับรถเดิมนะครับถุงที่มืออยู่ครบนะครับ ผม นี่ให้ดูครับให้ดูตรงนี้ ให้ดูตรงซอกนะครับ ตรงซอกพวกนี้ไล่ดูครับนี่เดิมๆเลยนะครับ ผมฝากระโปรงท้ายไม่เคยถอดเนี่ยนะครับครับเอาไล่มาครับไล่มาตรงนี้ครับ นี่ครับผม นี่ครับผมไล่มาตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวปิดท้ายนะครับ นี่นะครับ รถปี 2018 ตัว V นะครับ ผมชุดแต่งล้อแม็กเดิมสวยมากนะครับ ถ่ายมาครับถ่ายมุมกว้างครับ ผมคันนี้สวยมากนะครับ รถพร้อมใช้งานครับผมคันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับ หรือ ID Line ก็ 0898428359 นะครับผมกุญแจสำรองครบนะครับ ยอดจัดได้เต็มครับ จัดได้เกินครับผมรถบ้านเจ้าของเดียว รถใช้งานดีนะครับผมครับ ตัวนี้ซิตี้ตัวนี้นะครับผม นี่ใครสนใจก็เพจก็ยังอยู่นะครับเพจเดิมๆเพจเดิมๆนะครับเพจเดิมๆเพจเดิมๆแล้วก็ทุกอย่างโอเคนะครับผม รถอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ใช้งานปกติ ตัวนี้ตัว minor change นะครับ รถปี 2018 นะครับผม ถ้าใครสนใจส่วนการออกรถนะครับ ออกรถยนต์ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน หนังสือบอกเงินเดือนสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ หรือใครอยากสอบถามเบื้องต้นนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0898428359 นะครับ เต็นท์ เพจนะครับ เพจโอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม เน้นรถบ้านเจ้าของเดียวไม่มีสภาพชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับผม